สวัสดีค่ะ รถทันตกรรมเคลื่อนที่ AT U DENTAL ของเราให้บริการทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะ ตอนนี้เรามาถึงกันที่อบต.บางสมบูรณ์แล้วนะคะ ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ใดหรือการเข้าถึงยากแค่ไหน เราก็พร้อมไปให้บริการทุกท่านค่ะ สะดวกสบายเสมือนยกคลินิกมาไว้ใกล้ๆคุณ ตอนนี้เราให้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กลับก่อนนะคะ